สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน ผมแซมนะครับผมจากรถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม วันนี้แซมมีรถราคาพิเศษมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม หน้าหล่อด้วยนะ เป็นรถราคาปรับราคาพิเศษนะครับผม จาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีฟ้าที่เห็นนี้คือเป็นสติกเกอร์นะครับผม เป็นสติกเกอร์นะ ไม่ใช่เป็นรถสีฟ้านะ เดี๋ยวแซมลอกออกให้ก็คือจะเป็นรถสีขาวเลยนะ เป็นรถสีขาวเลย เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ เลขไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะครับ ได้ปี ยี่สิบเอ็ด ได้ตัวหน้าหล่อเลยนะครับผม เนี่ย เนี่ย พวกซอกอะไรข้างในยังเป็นสีขาวอยู่เลย เดี๋ยวแซมลอกสติกเกอร์ให้ก็จะเป็นสีขาว ลงเล่มเป็นสีขาว แก้ไขเล่มให้เรียบร้อยเลยนะ สวยๆเลยคันนี้นะ อ่ะ เนี่ยครับที่แซมบอกเนี่ย พวกซอกหรือว่าฝากระโปรงภายในซับในเนี่ยเป็นสีขาวทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเนี่ย อ่ะเนี่ยนะครับ เป็นสีขาวทั้งหมดเลย อันนี้คือสติกเกอร์เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือสติกเกอร์นะ เนี่ยคือสติกเกอร์ทั้งหมดลอกให้ก็เป็นสีขาวเนี่ย เนี่ยฝาเดิมๆนะ ดูซอกด้านในตัว L ชัดเจนนะ เนี่ยด้านในเป็นสีขาวอยู่เลยนะ เนี่ยห้องเครื่องเป็นสีขาวอยู่เลย เพจยังไม่เคยแกะนะ ตรงหมุดยึดไม่มีรอยย้ำนะ เห็นไหมครับเนี่ยหมุดยึดซ้ายขวาชัดเจนนะ ซอกเซิร์กสีขาวหมดเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแก้มขาวอยู่เลยเนี่ย สติกเกอร์ยังอยู่เลย เสริมรถสวยนะ รถสวยเลย แซมบอกเลยรถสวยเลยนะครับ เนี่ยดูไฟหน้าไม่เคยแกะตัว L นี่ชัดเจนมาก ฮุกยึดเนี่ยครบเหมือนเดิม สติกเกอร์สวยๆเนี่ยฮุกยึดต่างๆ ครบๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ ในส่วนของคานด้านในเนี่ยมันอาจจะมืดนิดนึง แต่แซมดูแล้วตรงเลย ตรงแนวเลยนะ สวยงามน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะเนี่ยสีตรงสีแต้มยังอยู่ครบเลยเนี่ยนะครับ ตัว R ชัดเจนนะครับผมเนี่ยเนี่ยดูซอกด้านในเห็นไหมครับ เป็นสีขาวอยู่เนี่ยแก้มก็ขาวเนี่ยน็อตแก้มฝั่งขวาก็ไม่มีขยับเลย หัวน็อตไม่ขยับเลยเห็นไหมครับเนี่ยปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับผมฝาเดิมๆหน้าเดิมๆปั๊มลมสวยงามเบรก เอ บี เอส สวยงาม แล้วก็เนี่ยห้องเครื่องไม่เป็นสนิมนะ เหมือนเดิมดูหัวน็อตไม่เป็นสนิมนะ แล้วก็ถ้าเป็นปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นเนี่ยในส่วนของสติกเกอร์มอกจะย้ายจากห้องเครื่องหน้าซ้ายจะอยู่ตรงประตูฝั่งคนขับด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ ไม่ใช่ว่ามีการทำสีแล้วมันหายไปนะ ไม่ใช่นะ นี่มาดูเดี๋ยวแซมขออนุญาตปิดฝาก่อน มันคือรถสีขาวนะครับ เดี๋ยวแซมลอกออกให้นะ เนี่ย สติกเกอร์เนี่ยเดี๋ยวแซมให้ดู เนี่ยครับเนี่ยแซมลอกออกมาแล้วเนี่ยมันคือสีขาวทั้งนั้นเลย นะมันคือสีขาวปียี่สิบเอ็ดนะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วเพื่อนๆจะเอาตัวนี้ทำไมครับเนี่ยถ้าเทียบกันนี่คือปีสิบเก้านะไม่แสนหก เนี่ยแบบมีแครี่บอยเหมือนกันแต่อย่างเงี้ยขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เนี่ยหน้าแซดด้วยปีสิบเก้า เพื่อนๆไม่เอาตัวนี้ไม่ดีกว่าเหรอครับ เนี่ยปียี่สิบเอ็ด หน้าหมูป่าไม่แปดหมื่นไม่ก็น้อยกว่าเพิ่มอีกหมื่นเดียวเอง ถ้าให้แซมแนะนำก็ต้องจบตัวนี้ดีกว่าแน่นอนนะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เหมือนกัน แถม ได้แม็กอีกต่างหากเนี่ย ได้แม็กด้วยโอ้ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มเนี่ยเห็นไหมแม็กแต่ว่าตัวนี้ได้อะไร ล้อกระทะปาติโท ล้อกระทะสู้ตัวนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวแซมลอกสติกเกอร์ออกให้ก็เป็นสีขาวแล้วแซมเคยปล่อยไปแล้วคันหนึ่ง ลูกค้าก็ happy ไม่มีปัญหาแถมจะบอกว่า แซมปล่อยไปเมื่อ เดือนที่แล้วหรือว่าสองเดือนที่แล้วเนี่ย ยังเป็นราคาห้าแสน เนี่ยห้าแสนสี่หมื่นเก้าเลยตอนนี้เหลือสี่แสนสี่หมื่นเก้ามีคันนี้คันเดียว ปียี่สิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ดมีคันนี้คันเดียวนะเนี่ยสติกเกอร์ล้อออกออกให้ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยดูซอกด้านในมันก็คือสีขาวเนี่ยแหละครับ ดูสำเนาเล่มก่อนที่แซมบอกเนี่ยตอนนี้มันจดเป็นฟ้าน้ำเงินหลายสีแต่ คันที่แล้วแซมก็แก้เป็นสีขาวให้ลูกค้านะครับลูกค้าก็ happy ไม่มีปัญหาอะไรปียี่สิบเอ็ดนะปียี่สิบเอ็ดเลย เนี่ย เนี่ยครับเจ็ดสามเก้าหกนะอะลองดูซอกเซอร์ก่อนดูแก้มก่อนเห็นไหม สวยเลยนะเนี่ยดู เม็ดก่อนโอ้โหโคตรแน่นเลย เนี่ย ปิ๊งเลยเนี่ยครับ ปิ๊งเลย เนี่ยซอกเซิร์กดูโอ้สวยเลยเสาบี เนี่ยสวยเลย แถมปียี่สิบเอ็ดลูกค้าได้หน้าจอเป็นระบบสัมผัสแล้วด้วย
กลับมาคุยกันต่อนะฮะช่วงสุดท้ายของ
เนี่ย เนี่ยเป็นระบบสัมผัสแล้วนะ
แรกนะฮะกับหน่วยงานที่เราเชิญมาเพื่อให้ความรู้แล้วก็ให้ท่านได้รู้นะฮะว่าท่านซื้อบ้านหรือบ้านจัดสรร
เนี่ย โอ้เจ๋งกว่าเยอะ เห็นไหมครับเนี่ย เฟี้ยวกว่าเยอะเลยเสียบ ยู เอสบีก็มีเหมือนกัน
คอนโด หรือว่าอยู่ในคอนโด
เนี่ย ก็มีด้านนี้เหมือนกัน
มันมีเรื่องของหน่วยงานที่เขาดูแล
เนี่ย เจ๋งกว่าเยอะเลย
เพื่อที่จะไปคุมในเรื่องของเนติอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ก็กดไปได้ เนี่ย มีเนี่ย
สำนักส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในรายการไทย
เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นระบบสัมผัส เนี่ยเกียร์อัตโนมัติเหมือนกันเปียบเนี่ย เหมือนกันเลย แต่ว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนเหมือนปีสิบเก้านะครับเป็นเหมือนกันนะ เก๊ะเกอก็ สองช่องเหมือนกันนะ แอร์แบ็กคู่เหมือนกันคอนโซลก็สีดำสนิทเหมือนกัน นะครับผมเนี่ย โอ้ แล้วเพื่อนๆจะไปเอาปีสิบเก้าทำไมเอาปียี่สิบเอ็ดดีกว่าเดี๋ยวแซมลอกสติกเกอร์ออกให้เพิ่มอีกหมื่นเดียว ดูภายในเหมือนกันเลย เนี่ย อ่ะดูซอกก่อนเนี่ย ปิ๊งเหมือนไงปิ๊งเลยเนี่ยนะครับ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวลองมุดดูคานหน่อย อึ๊บนะ ดูไม่เป็นสนิมเลยนี่คือน้ำยาแอร์เอ้ยน้ำแอร์นะดูเนี่ยดู คานหน้าดู ท่อไอเสียไม่เป็นสนิมเลยเห็นไหม สวยมากเลย แล้วเราดูซอกตรงเนี้ยก็คือสีขาวเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์คยังอยู่เลยถ้ามันโดนมาเนี่ยไปละเม็ดเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับยังอยู่เลยชัดเจนนะเดิมๆดูคัสซีรถเห็นไหม โอ้โห ไม่มีสนิมเลยมันอาจจะ มีเงาเงาหน่อยนะเดี๋ยวแซมพาอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นชัดกว่านี้นะ มาลองมุดดู เนี่ยเห็นไหมสวยเลยสวยมากเลย เนี่ย ดูท่อไอเสียหน่อย เนี่ย โอ้โห ไม่มีสนิมเลย สวยเลยบอกเลย เห็นไหมครับเนี่ย เลขคัสซีอยู่ดูเนี่ยใกล้ๆไม่มีสนิมเลยนะครับ โอ้โห ได้หน้าใหม่กว่าปีใหม่กว่าเพิ่มอีกหมื่นเดียวเพื่อนๆจะไม่เอาเหรอ เนี่ยครับ ลอกให้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันแหละครับ แถมข้างในไฟเฟยก็ติดด้วยดู เนี่ยไฟก็ติดด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ไฟติดเนี่ยปกติตรงเนี้ยแตกไปหมดละ เนี่ยพอเรากดเห็นไหมไฟก็ดับกด แต่อันนี้สมบูรณ์เลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยย้ำอีกทีมันคือสติกเกอร์ อ่ะลองลอกออก ลอกยากนิดนึง มันต้องมีน้ำยงน้ำยานะมันคือสติกเกอร์นะดู ซอกสวยๆเนี่ย นะครับเนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับสวยเลยบอกเลยว่าสวยปิ๊งเลยนะครับ เนี่ย ผ้าหลังคา สักหลาดสีดำนะไฟติดด้วยโอ้โห สวยๆเลยบอกเลย นะ เนี่ย ปีสิบเก้าขายสี่สามเก้า ปียี่สิบเอ็ดขายสี่สี่เก้าเพิ่มอีกหมื่นเดียว ได้ล้อแม็กอีกต่างหากแค่ล้อแม็กก็คุ้มแล้วครับ ดูซอกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ดูสวยเลยนะครับ เปิดให้หมดโอ้โหแน่น เนี่ยรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมุดดูฝั่งนี้นะ เห็นไหมครับดูคานคานหน้าเนี่ยสวยเลย นะครับ หน้าสติกเกอร์มอกที่แซมบอกนี่อยู่นี่เห็นไหมครับอ่ะมันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะถ้าปียี่สิบขึ้นนะครับมันย้ายอยู่นี่ นี่อ่าสติกเกอร์ลมยางแล้วก็นี่ยางเปลี่ยนมา โอ้ยังไม่หมด warranty ด้วยนะหมดปีหกแปดโอ้โหอีกนานเลย แซมขอดูยางหน่อยสิยางเป็นปีอะไรเอ่ย ยาง เอส พี แอล ที สามสิบเจ็ด นะ ขอบสิบหกนิ้ว เฮ้ยทำไมยางปีสิบแปดเดี๋ยวลองดู อืมยางปีสิบแปด ว่าทำไมเปลี่ยนยางเก่าไม่เป็นไรเนาะยังไงลูกค้า ก็เปลี่ยนนิดนึงเนาะแต่ได้ล้อแม็กนะได้ล้อแม็กต้องเปลี่ยนยางหน่อยยางเส้นหนึ่งก็ประมาณ น่าจะประมาณพันกว่า สองพัน ได้นะ ลองดูนะครับผมอ่ะนี่กระจกฝั่งคนขับก็อัตโนมัติเหมือนเดิมนะ เนี่ยอัตโนมัติเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ปรับเนี่ยปรับไฟฟ้านะเห็นไหมครับปรับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะแต่พับมือนะพับมือ อ่ะเป็นแบบแมนนวลนะเป็นแบบแมนนวลนะไม่เป็นไร รีโมทมีหนึ่งดอก รีโมทมี สองดอก กุญแจอะไหล่หนึ่งดอกกุญแจแครี่บอยกุญแจล็อกล้ออะไหล่ครบครบ ดูเลขไมล์แปดหมื่นหกร้อยนะ พวงมาลัยสวยอยู่เลยดู เบาะไม่ยุบเลยโอ้ถ้ายุบก็นิดเดียวน้อยมาก ไม่มีผลต่อการใช้งานนะซอกสวยดู โอ้โหคุ้มมากตัวนี้บอกเลย นะดู เนี่ยหน้าจอเนาะสัมผัสแบบนี้เปิดวิทยุก่อน
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าเอฟ เอ็ม นี่
คุณก็ร้องที่สำนักงานที่ดินนั่นแหละ
หรี่เสียงก็ตามนี้นี่นี่นะ
เอาไปทำตรงนี้ก่อนนะ
เพิ่มเสียง นี่นะ
ครับผม
ยู เอส บี อยู่ด้านนี้ นะครับผมเนี่ยสวยๆเลย เกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ
เอาเอาเอาคุณจูนคุณ จูนครับคุณจูนครับคืออย่างนี้ฮะ
Power Mode เหมือนเดิม Eco Mode ก็มีเหมือนเดิมนะ
คือแนะนำอย่าง
โอ้ สวยๆเลยคันนี้นะ
เนาะคือหมู่บ้าน
ประวัติเข้าศูนย์ดูซิเนี่ยเช็คระยะครั้งต่อไป
ภายใต้การดูแล
แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้เลขไมล์แปดหมื่น
ตรงนี้นิดนึงครับผมเนาะ
ลูกค้าใช้อีก สี่พัน โลอ่ะ
เออเออ
โอ้สบาย
โอเคถ้าถ้าเรา
ใช้ได้ยาวๆอีกตั้ง สี่พัน โลนะ
เขาก็ขายให้ไม่ได้
แนะนำเลยคันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ ราคา สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น โอ้ คุ้มมากนะเนี่ย สี่แสน เอ้ยไม่ใช่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทปียี่สิบเอ็ดนะ เดี๋ยวแซมลอกออกลอกสติกเกอร์ออกให้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนี่แหละ เนี่ยมันก็เหมือนตัวนี้เลยอย่างที่บอกเห็นไหมครับอันนี้คือหน้า Z Edition ปีสิบเก้าขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะให้เป็นตัวนี้ แต่ถ้าเป็นหน้าหมูป่าปียี่สิบเอ็ด แซมก็ขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ต่างกันหมื่นเดียวทำไมไม่เอาตัวนี้ล่ะครับใช่ไหมตัวนี้เจ๋งกว่า ปียี่สิบเอ็ดนะครับไมล์แปดหมื่น สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ ขออนุญาตแนะนำนะคันนี้เลยสนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูรถก่อนนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดก็คือจบจบไปกับราคานี้เลยนะครับแถมฟรีค่าโอนให้ด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้วนะฝากไว้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ